ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถครอบครัวนะคะสำหรับใครที่ตามหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอยู่นะคะ และเอาใจสายสปอร์ตกันสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero GT Sport สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ไมล์น้อยวิ่งไปไม่ถึงแสน รถประวัติดีๆนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านด้วยเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Pajero GT Sport สองจุดสี่ สีน้ำตาล กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้มาให้ เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟหน้าได้ไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ รวมถึงไฟ daylight มาให้ด้านหน้าด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาให้พร้อมใช้งาน ในส่วนของยางนะคะ ยาง Bridgestone นะคะ เป็นยางสายแบบสายลุยเลยนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกนะคะ และนี่คือชุดกุญแจนะคะ มีมาให้ทั้งชุดเลยทุกคนนะคะ มา ให้ดูกันนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ มือจับเขาจะเป็นมือจับแบบโครเมียม กันสาดมีมาให้ครบเลย มาดูกันนะคะสำหรับมุมด้านหลังนะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ให้ดูว่าดีไซน์สปอร์ตจริงๆ สมชื่อเลยนะคะ แล้วก็คิ้วโครเมียมนะคะ ด้านหลังด้วยกล้องหลังมาให้ Pajero Sport สมชื่อจริงๆนะคะ สเกิร์ตด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตปลายท่อคู่มาให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวพลอยนะคะจะเปิดให้ดูกันสำหรับภายในห้องสัมภาระค่ะ เปิดท้ายมาดูกัน สำหรับภายในห้องสัมภาระนะคะ ทุกคนให้ดูว่า ได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดีเลยนะคะ เบาะสามารถพับราบได้ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า พอพับราบปุ๊บเราก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่ราบลงไปแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็จะเป็นชุดเบาะหนังนะคะ ให้ทั้งเจ็ดที่นั่งเลยทุกคนนะคะ มีในส่วนของช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ จอตรงกลางให้ด้วย ช่องแอร์นะคะ มีมาให้แบบนี้ครบชุดเลยนะคะ เย็นฉ่ำทุกที่นั่งแน่นอนนะคะ สำหรับอุปกรณ์ เอส โอ เอส แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ครบเลยนะคะ มาดูกันต่อนะ วันนี้มีลูกค้ากำลังมาชมรถในโซน เอส ยู วี อยู่ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ภายในนะคะพื้นที่ห้องผู้โดยสารนะคะเพื่อนๆเห็นไหมว่าบรรยากาศก็คือความสปอร์ตเลยนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ แบบ ทู in วัน สไลด์เปิดได้แบบนี้ค่ะ เบาะหนัง เป็นเบาะหนังฉ่ำๆนะคะ สีดำนะคะ ทุกที่นั่งเลยจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งคนขับมีอะไรให้บ้างค่ะ ที่นั่งคนขับนะคะ จะได้ชุดเบาะหนังปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลย จอตรงกลางทุกคน เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ปรับได้นะคะ คู่หน้าเลยนะคะ นี่ปรับเอนไปปรับขึ้นมาได้นะคะ หน้าหลังบนล่างได้หมดเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามีกุญแจเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ เอาล่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวสายสปอร์ตเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะสตาร์ทให้ดูระบบนะคะ ออปชั่นภายในว่าเป็นยังไงบ้าง รถที่ร้านรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำเดิมๆทุกคัน เหยียบเบรกกดปุ่ม push start เลยค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์วิ่งไป เก้าห้าหกหนึ่งสาม วิ่งไปไม่ถึงแสนนะคะ เป็นไมล์แท้ๆเลยนะคะ เราเช็คระยะให้แล้วด้วย พวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ multifunction ทั้งสองฝั่งเลย มี paddle shift ให้นะคะ การออกนอกเลน แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ ทุกอย่างให้ครบนะคะ Cruise Control มาให้ paddle shift ด้วย นี่ค่ะ จอตรงกลางนะคะ ก็จะมีระบบนำทางเข็มทิศให้ แอร์ดิจิตอลคือคันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากทุกคน หรือช่วงนี้ฝนตกก็ไม่รู้นะ ขึ้นมานี่คือหนาวเลยอะนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะ เบรกมืออยู่ตรงนี้ทุกคนนะคะ book service ก็ติดรถมาให้ คือพร้อมใช้งานเต็มระบบเลยนะคะ แล้วก็นี่คือกระจกมองหลังนะคะ มีตัดแสงรบกวนออโต้ให้ด้วยค่ะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยค่ะ แล้วผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะสำหรับใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ มาเป็นครอบครัว Pajero Sport กันนะคะ รับประกัน รถสวยทุกคันพร้อมคุณภาพดีๆ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างอยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะขอบ